มีแต่คนมาถ่ายรูปแบบไม่ถ่าย
เครื่องบิน ที่ว่าได้ไปนั่ง
แล้วนี่รถสามล้อที่เขาบอกคนละ30นะ
โอ้เรียกปากกาเลย
เพื่อนไปน้ำเนี่ยเพื่อน
สวัสดีครับ อันนี้คือคาเฟ่นะครับ เครื่องบิน ลำยักษ์นะครับ ที่อยู่ในสว่างแดนดินนะครับ นี่คือจุดแลนด์มาร์คของสว่างแดนดินนะครับ เครื่องบินคาเฟ่นะครับ ข้างบนก็จะสามารถขึ้นไปชมได้นะครับ นี่นะครับ ข้างบนก็จะขึ้นไปชมได้ นะครับแต่ว่าเราต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็จะมีรถรางนะครับ อันนี้รถไฟ อันนี้รถไฟจะให้นั่งชมนะครับ โดยรอบนะครับ แล้วก็จะมีรถคันเล็กๆนะครับ รถคันเล็กๆที่ขี่ นี่นะครับ รถคันเล็กๆที่ขี่ นะครับนี่คือจุดที่2นะครับสำหรับการมาเที่ยวนะครับ ทัศนศึกษาของนักเรียนนะครับม.3 นะครับ ก็คือ คาเฟ่เครื่องบินนะครับ ที่อยู่ในสว่างแดนดินนะครับ ใกล้ๆนี่เองนะครับ นี่นะครับก็จะมีนักเรียนขี่รถ รอบๆเพื่อชมบรรยากาศนะครับ แล้วก็จะมีการ ค่าใช้จ่ายนะครับในการขึ้นข้างบนนะครับก็จะเป็นเหมือนกับ ห้องอาหารนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ขึ้นไปก็จะ นำมาเสนอนะครับ ครับผมนี่ก็ ถึงแล้วนะครับจุดที่2นะครับจุดที่ก่อนกลับนะครับ จากที่ไปเที่ยวจุดแรกมาแล้วนะครับ นี่ก็รถรางนะครับ รถรางนะครับน่าจะนั่งได้นะครับ อันนี้ โอเคครับ